เพื่อนๆชาว Socialcam
ทำไมอ่ะไม่ได้
อันนี้เป็นน้องผู้ช่วยพี่แจ็คนะคะ ก็ชื่อน้องอะไรนะแพตตี้นะคะ
แพตตี้ค่ะ
น้องแพตตี้เนี่ยพรุ่งนี้ พี่แจ็คจะส่งให้ไปทำหน้า ที่โรงพยาบาลปิยเวชนะคะ มาทำงานกี่วันแล้วลูก
มาทำงาน5 วันแล้ว
ทำไมอ่ะทำไมต้องพูดอ่ะ
มาทำงาน 5 วันพรุ่งนี้พี่แจ็คจะส่งไปนะ วันนี้วันอัดวันนี้นะ เวลา 4 ทุ่มครึ่งพรุ่งนี้น้องไปเจอคุณหมอตอนเที่ยงเนาะ
ค่ะ
ค่ะ อันนี้พี่ให้ไปฉีดฟิลเลอร์กับหมอค่ะ เดี๋ยวไปฉีดฟิลเลอร์หน้าผมหน้าผากนะคะ น้องยังมีฮอร์โมนเพศชายอยู่มีขนคิ้วขนอะไรมีหนวดอยู่ หมอบอกว่าร่องแก้มร่องอะไรแล้วฉีดลูกส้มฉีดคางนิดนึงค่ะพรุ่งนี้มาดูนะคะ เพราะว่า จะเฉยนะพี่ไม่ได้มีเงินส่งไปให้น้องไปฉีดฟิลเลอร์
พี่แจ๊คพี่แจ๊ค แจ๊ค พี่แจ๊คเคยฉีดหรือยังลูกส้ม
ลูกส้มไม่เคยเห็นฉีดแล้วมันเป็นลูกอมนะคะ แรกๆถ้าน้องไปร้านที่ผิดนะคะ น้องไปฉีดแรกๆเป็นลูกส้ม 3 ปีต่อไปเป็นลูกอมตลอดชีวิต มันไหลลงนะ
เออกลัวอย่างนั้นแหละ
แล้วเป็นปลาฉลามหัวค้อนอะ <laughs> ก็พี่แจ็คไม่ได้มีเงินแล้วส่งให้น้องไปทำนะคะ พอดีคุณหมอมาตัดผมกับพี่แจ็คมาตัดผมเรียบร้อยก็คุณหมอบอกว่า คุณหมออยากได้หัวหุ่น อยากได้นางแบบหรืออาจารย์ใหญ่ เอาไปเคสที่คุณหมอจะต้องเรียนหมอไทยเรียนกับหมอเกาหลี แล้วเขามาเรียนกันที่โน่นนะคะ แล้วมาดูนะคะว่าน้องเขา จะสวยยังไงมาดูของวันนี้นะคะ อันนี้แพตตี้เห็นหน้าชัดไหมแม่ลองดูนะหน้ารูปหน้าเป็นแบบนี้นะคะ หน้าใสมากจริงๆ แล้วก็ลองดูเดี๋ยวสักแป๊บหนึ่งทำงานดีๆ อะไรดีๆ เรียบร้อยพี่จะให้น้องเขาตัดปากนิดนึงค่ะ ก็ค่อยๆเริ่มมาตัดปากแล้วก็มาเป็นนมต้องมาเป็นนี้นะคะ ตอนนี้งูใหญ่กว่าพี่เองนะคะ <laughs> โอเคค่ะ ลูกสาวคะเจอกันนะพรุ่งนี้นะพี่อันนี้คลิปนี้เดี๋ยวเราต่อไปเลย เดี๋ยวเราต่อคลิปให้เป็นพรุ่งนี้พี่เอามาต่อ โอเคสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะลูก
วันนี้วันที่6
ห้า
เอ้ย
วันที่5ค่ะ เห็นไหมกินยาคุมเยอะอย่าเพี้ยนนิดนึง <laughs> วันนี้วันที่5นะคะ ก็ เอา น้องไปทำอะไรมานะฟิลเลอร์เมื่อวานนะลูกเนาะมาทำงานที่นี่ได้กี่วันแล้วเนี่ย
ฟิลเลอร์ค่ะ
5-6 วันแล้วเนาะ
วันละ
ค่ะ เห็นไหมได้หน้าเป็นของตัวเองแล้วนะคะ หมอทำอะไรให้บ้างเล่าไปเลยลูก
ฉีดหน้าผากค่ะแล้วก็แก้มค่ะ
ค่ะ ก็คุณหมอทำให้ที่โรงพยาบาลปิยเวชนะคะเมื่อวานนะคะ
ปิยเวช
ก็เพื่อนๆคนไหนอยากทำก็ลองไปฉีดฟิลเลอร์ได้ เดี๋ยวมันจะมีคลิป before แล้วก็เดี๋ยวนี้คลิป after เมื่อวาน
ก็ดูแข็งกว่านี้
ค่ะเมื่อวานดูเป็นผู้ชาย
เมื่อคืน
เมื่อวานคือเด็กผู้ชายแล้วใส่กระโปรงนะคะ วันนี้คือเดี๋ยวสวยอีกนิดนึง เดี๋ยวเราจะให้น้องไปคาดว่าอนาคตให้กินนมเยอะๆก่อนแล้วจะเป็นทิฟฟานี่นะคะ ค่ะ ถ้า อย่างน้อยติด1 ใน 30พี่ก็ดีใจแล้วค่ะเนาะถ้าไม่รีบเอาผัวก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวลองดูนะคะ ครั้งต่อไปก็จะเป็นตัดปากนะคะ ตัดปากดัดฟันนะคะ เราอยากทำให้น้องสวยๆส่งน้องถึงฝันนะคะ แล้วน้องก็จะทำงานกับเรานานนะคะ ถ้าสวยแล้วแล้วน้องไปมีสามีแล้วก็ไม่ได้ทำงานกับพี่ พี่ตามไปตัดให้เลยค่ะ ไปแปลงเพศให้ที่บ้านเลยนะคะ โอเคไหมสวยไหม
โอเค
สวยไหมมีหน้าผากสวยนูนมากเลยหันนิดนึงลูก
โอ้ สวย
พี่อุ้มเห็นไหมเห็นหน้าผากไหม
เห็นครับ
และคิ้วนี่คือหมอฉีดจนเป็นแฉะอย่างนี้เลยลูกเป็นแผลหัวคิ้วนี่คือเป็นรอยเข็มนะคะ
แฉะค่ะ ยังไม่ค่อยหายเท่าไหร่
นิดนึงค่ะ ก็หมอไม่ทำจมูกให้หนูนิดนึงเมื่อวานไม่ทำให้อ่ะ
หมอบอกว่าฉีดจมูกไม่ค่อย work เท่าไหร่ก็เลยไปเสริมดีกว่า
ความจริงอะจมูกดั้งหักนิดนึงอะคนหมอควรจะเอาตรงนี้ขึ้นนะอุ้ยถ้าเอาตรงนี้ขึ้นอีกนิดนึงนะ
เขากลัวเป็นอูฐเปล่าจะไม่ค่อยละลายตรงนั้นอะ
ฮะ ของพี่แจ๊คก็ทำประจำนะ8 เดือนทำทีตรงเนี้ยเพราะว่า ทำแท่งมาแล้วมันแห้งไงแก่มาปุ๊บหนังมันจะบางบางปุ๊บกินเหล้าสูบบุหรี่นอนดึกหนังมันจะบางแล้วมันจะรัดแกนแล้วมันจะใส อยู่ไกลๆนี่ใสเลยว่าเสริมจมูกพี่ก็เลยไปไล่ฟิลเลอร์ฉีดนิดๆให้มันมีเนื้อขึ้นมาทำให้ดูไม่ใสไม่โป๊ะอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าทำบ่อยๆเส้นเลือดฝอยบริเวณนี้จะแตกมันจะแดงเป็นผีกระสือเลยนะคะ เนี่ยโอเคเนาะหมอถ้าเนี่ย นิดเดียวนะเนี่ย โอเคถ้าชอบกดไลค์นะคะและคนไหนอยากทำสวยไปทำฟิลเลอร์นะคะโอเคค่ะสวัสดีนะคะ